อ้าว วันนี้ ไม่มีภาษานึกไม่ออกว่าเกาหลีหรือญี่ปุ่นเลยแหละอ่านี่คือลูกใหญ่นะคะนะลูกประมาณสามโลกว่าเนี่ยก็บอกเลยว่าจะแถมลูกเล็กไงอ่าวันนี้ก็คือรวมๆมาเลยนะเดี๋ยวลูกเล็กอาจจะอ่าอ่าถ้ามันมีมาสักนิดก็คือจะแถมไปสำหรับลูกค้าที่สั่ง สองโลกว่าเออสองโลกว่าตึงสามโลอ่ะนะก็คือนี่คือลูกใหญ่จริงๆอะบอกแล้วลูกจัมโบ้ลูกจัมโบ้ค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจัดการให้นะถ้าทำเป็นแพ็คอันก็คือบอกราคาว่าเรียบร้อยแล้วนะ
ลูก
ค่ะ
ลูกเล็กประมาณกิโลได้คะติดแท้มาค่ะ
นี่มันประมาณโลครึ่งเออโลสองถึงโลครึ่งอะนะ อันนี้จริงๆก็เขาเรียกลูกป๊อกแป๊กแต่ว่าเราก็ไม่มาไม่เอามาขายแบบว่านั้นมันคนละราคาจริงๆอะนะแต่ถ้าเราไปแล่ตีล่างลาดอะนะก็จะขายราคาเดียวกันหมด
คุ้มมากเลยนะคะลูกเทมนะคะโลเลือนะคะ
อ่ะ เออมีมีมีมาตั้งลูกเล็กลูกใหญ่เลย
นี่นะคะ สนใจตามได้นะคะ อันนี้ส่วนมากจะเป็นลูกแต้มนะคะ